ถ้าจันจะบอกว่าคุณเป็นคนดีจากเนื้อแท้ คุณจะเชื่อจันไหม คุณจะมองว่าสิ่งที่จันพูดเนี่ยมันเกินความจริงหรือเปล่าคะ พี่ๆเพื่อนๆ คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาอยากจะแข่งกับคุณ หรือว่าคนที่เขาคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณเนี่ย ตอนนี้เขากำลังกลัวพลังงานของคุณมากเลยนะ เพราะด้วยความที่ว่าเขาอ่ะอาจจะเคยเป็นคนที่สร้างกรรมหนักไว้กับคุณมากๆนะคะ บางคนเขาอาจจะสร้างกรรมกับคุณในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะสร้างกรรมกับคุณในเรื่องของคำพูด หรือบางคนอาจจะสร้างกรรมกับคุณด้วยการที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วแบบ ไม่มีความจริงใจนะคะ คือเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าเข้ามาในเรื่องของ การหลอกใช้ ก็มีนะคะ คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้เนี่ยนะ เขากำลังกลัวคุณมากๆ และกลัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมากๆนะคะ แต่ว่าฟังแล้วนะคะ ห้ามไปสาปแช่งเขา ห้ามไปหัวเราะ หรือห้ามไปแบบคิดไม่ดีกับเขานะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณน่ะกำลังอยู่ในจุดที่กำลังจะดีขึ้นนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมีวิบากกรรมหรือมีกรรมติดกับเขาอีกนะคะ เพราะว่าสิ่งที่จันเห็นจากพลังงานตรงนี้ คนคนนี้หรือกลุ่มคนตรงนี้หรือคนที่เขาเคยคิดร้ายกับคุณน่ะ ตอนนี้เขากำลังกลัว หลายสิ่งหลายอย่าง มากๆนะคะ บางคนเขาอาจจะกำลังอยู่ในจุดที่ชีวิตเขาเจอความยากแล้วนะคะ เจอความยากนะคะ บางคนอาจจะครอบครัวพังนะคะ เนี่ยพังล้มนะคะ บางคนครอบครัวพัง บางคนมีปัญหาในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ คนคนนี้นะคะ หรือว่าคนที่เคยมีปัญหาตรงนี้เนี่ยนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเขามองว่า เขาอะไม่ได้รับความยุติธรรม อันนี้คือความคิดของเขาก่อนนะคะ เขามองว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม เขามองว่าทำไมคุณน่ะถึงประสบความสำเร็จ ทำไมคุณถึงมีสิ่งดีๆแบบรายล้อมเข้ามาในชีวิต หรือคุณมี คุณมีอะไรที่ทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เหมือนแบบ ล้มจริงจังไม่ได้สักทีอ่ะ มันมีพลังงานแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีพลังงานของคนที่เขาอยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ มีชีวิตพังด้วยนะคะ พังในเรื่องของการงาน พังในเรื่องของความรัก หรือว่า ไม่มีเงิน ไม่มีทอง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาส่งมาหาพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านมา มันเป็นพลังงานของการงัดข้อกันนะคะ คนคนนี้มองว่าพี่ๆเพื่อนๆเป็นศัตรูคู่อริตลอดเวลา หรือเขามองว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะมักจะได้รับอะไรดีๆตลอดเวลา หรือมองว่าทำไมคุณถึงแบบโชคช่วยเสมอ ทำไมคุณเหมือนจะล้ม คุณก็ไม่ล้มจริงๆสักที ทำไมคุณเหมือนแบบคุณเหมือนจะตันน่ะ แต่จริงๆแล้วคุณก็แบบมีทางออก มีช่องว่างให้คุณแบบเดินต่อได้เรื่อยๆ อันนี้มีพลังงานของคนที่เขาคิดแบบนี้เข้ามานะคะ แต่เชื่อไหมว่าสิ่งต่างๆอะไรก็ตามนะคะ ที่เขาทำไม่ดีกับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย คนคนนี้เขากลัวมากนะคะ จริงๆแล้วลึกๆเขากลัวนะ เขากลัวสิ่งสิ่งที่อยู่รอบตัวพี่ๆเพื่อนๆ หรือบางคนเขาอาจจะรู้ด้วยว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีครูครูบาอาจารย์นะคะ บางคนเขารู้ด้วยนะว่าคุณน่ะเป็นคนที่คิดดีมากนะคะ แล้วเป็นคนที่ อยู่บนความเป็นจริง อยู่บนความถูกต้อง อยู่บนความใจดี มีเมตตานะคะ เขากลัวพลังงานของพี่ๆเพื่อนๆนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาคิดร้ายมากๆนะคะ บางคนนะเขาอาจจะเจอพลังงานแบบว่า พลังงานแบบ พลังงานแปลกๆในตัวเขาอะอะ แล้วเขาก็มาเผลอคิดด้วยนะว่าสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ตรงเนี้ยชีวิตเขาอะดูเหมือนโดนหลอกหลอนหรือพังหรืออะไรแบบเนี้ยสาเหตุต่างๆนะคะ มันเกิดจากการที่เขาอะสร้างกรรมกับคุณ มีคนที่เขาคิดแบบนี้นะแจนไม่รู้นะคะว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะที่ผ่านมาเคยเคยโดนใครแกล้งหรือโดนใครหลอกลวงหรือโดนใครทำไม่ดีเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะแต่ว่าคนคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ หรือกลุ่มคนตรงนี้นะคะที่เคยคิดไม่ดีกับพี่ๆเพื่อนๆหรือหรือเอาเอารัดเอาเปรียบนะพี่ๆเพื่อนๆน่ะ เขาอยากจะปลดล็อกนะคะ อยากจะปลดล็อก เพราะว่าบางคนเขาอาจจะกำลังเจอปัญหาในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยหรือชีวิตคู่เขาครอบครัวที่มันพังลงไป นะคะมีปัญหาเข้ามาแบบถาโถมด้วยนะคะกลางคืนนะเขาแทบนอนไม่หลับ เราไม่รู้หรอกนะคะว่าสภาวะเขาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าบางคนจะบอกว่าน้องแจนพี่ยังไม่เห็นว่าเขาเป็นอะไรเลยพี่ๆเพื่อนๆค่ะแจนกำลังจะบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่า สภาวะหลังบ้านของเขาอะเขามีสภาวะเป็นแบบไหนเพราะน้อยคนนักนะคะในชีวิตความเป็นจริงอะที่จะเอาแบบความทุกข์หรือเอาเรื่องทุกข์ๆนะคะไปบอกให้คนอื่นฟังนะคะแต่ว่าอันนี้นะสิ่งที่แจนกำลังอ่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นะคะเขาอยากปลดล็อกนะ อยากเจอแสงสว่างในชีวิตบางคนเขากำลังอยู่ในจุดที่มืดมนนะคะมืดมนเนี่ยข้างทางมีแต่แบบเงาดำเงามืดอะ หาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้นะคะบางคนเขาอยากจะได้รับอิสรภาพในชีวิต อยากจะมีเงินนะคะเพื่อให้มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นก็มี อยากจะมีอิสรภาพทางการงานหรืออาจจะอยากหลุดออกจากการจองจำนี่เพราะมันมีคำว่าอยุติธรรมขึ้นด้วยนะคะ บางคนเขากำลังอยู่ในจุดที่อาจจะเจอคดีความ หนี้สิน หรือเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายที่เขายังไม่สามารถจะปลดล็อกกับชีวิตเขาได้นะคะ แล้วเขาแบบว่าเห็นพลังงานของคุณนะคะ เขากำลังเห็นว่าตอนนี้คุณน่าจะกำลังอยู่ในจุดที่บางคนนะคะ ผ่านความเจ็บช้ำเสียใจมาหนักมาก เจอเขาแกล้งเนาะ เจอเขาแบบทำสารพัดทุกอย่างนะคะ ให้ชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆน่ะเหนื่อยยากนะ แต่คุณน่ะเป็นคนเก่งนะคะ คุณมีธรรมะในใจแถมคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ย ไพ่ขึ้นแต่ละใบมีเป็น เป็นไพ่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะคะ คุณน่ะตื่นรู้แล้วนะ บางคนนะคะกว่าจะเยียวยาจิตใจตัวเองขึ้นมาจากความเจ็บปวดอะ เราเป็นดอกไม้ค่อยๆผลิบานนะคะเนี่ยออกดอกเนาะ ออกดอกออกใบแบบนี้ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆต้องอยู่ในจุดที่แบบใช้เวลาในการฟื้นฟูมากนะ แล้วถามว่า ส่วนตัวคนที่เขาคิดกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาคิดไม่ดีหรือคนที่เขาคิดร้ายกับคุณเนี่ย เขากำลังเห็นพลังงานของคุณเนี่ยกำลังไปได้ด้วยดี ตัวเขารู้ด้วยนะคะว่าการที่คุณเป็นคนดี คนคิดดีจิตใจดีมีเมตตาแบบเนี้ย สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนะคะ เนี่ยตัวคนนี้เขารู้นะว่าคุณคือคนที่คู่ควรที่จะได้รับความสำเร็จนะคะ และถ้าเกิดเขาเลือกได้นะคะ ถ้าเกิดเขาเลือกได้ถามว่าเขาจะทำอย่างนี้กับพี่ๆเพื่อนๆไหมนะคะ มันมีพลังงานของคนที่รู้ทั้งรู้ด้วยนะ ว่าทำร้ายคุณไปอ่ะ เราจะเจอบาป เจอบาป เจออะไรบ้าง ติดวิบากกรรมอะไรบ้าง มีทั้งคนที่รู้นะคะ แต่ก็ยังทำนะ แต่ก็ยังทำ แล้วก็มีทั้งคนที่รู้ทั้งรู้แล้ว แล้วอยากจะกลับตัวกลับใจนะคะ เนี่ยเป็นการปลดล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่ฟังมาทั้งหมดกับการที่จันกำลังอ่านจากหน้าไพ่ที่จันสับอธิษฐานแล้วเจอในวันนี้นะคะ จันเคยบอกไว้แล้วว่าการให้อภัยทานเป็นทานอันสังอันสูงสุดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ผู้ที่มีจิตเมตตานะคะ ใบหน้าจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ เราเชื่อจันไหมว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในพลังงานดีๆ รักษาพลังงานดีๆแบบเนี้ย จิตใจดีมีเมตตาแบบเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ท่านเห็นนะคะ ท่านจะประทานพรให้พี่ๆเพื่อนๆประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะ การไม่ต่อเวรต่อกรรมกับคนคนนี้ เธอคนนี้หรือเขาคนนี้หรือกลุ่มคนตรงเนี้ย มันทำให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ กำลังจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่ของการงานการเรียนหรือการค้าในสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆทำเนาะ ครูรู้คุณครูบาอาจารย์ท่านขึ้นนะคะไพ่พระโพธิสัตว์กวนอิมคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตามากนะคะ ถึงแม้นะคะ บางทีคุณรู้นะ ว่าเขาคนนี้เธอคนนี้หรือกลุ่มคนตรงเนี้ย แกล้งให้ชีวิตคุณเหนื่อย แกล้งให้ชีวิตคุณยาก และอยากให้คุณมีชีวิตที่มันพังคืนลงมาแบบโดมิโนแบบเนี้ย แต่คุณก็ยังให้อภัยและเมตตานะคะ แถมบางคนยังไปแสดงธรรมเทศนาเขานะ ไปบอก ไปบอกบุญเขา หรือว่าถ้าเกิดใครเขาเดือดร้อนมา คนคนนี้เดือดร้อนมา ต้องการความช่วยเหลือหรืออะไร คุณก็ยินดีที่จะช่วยนะคะ มีพลังงานแบบนี้ แล้วเชื่อไหมว่านะ คุณเนี่ยนะ เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครเลย ไม่เคยประสงค์ร้ายกับใครเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆนะ คุณเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมมา เป็นผู้มีแต่ให้ เป็นพลังงานของคนที่ไม่อยากสร้างศัตรูนะคะ อยู่ในมุมของตัวเอง มีความสุขของตัวเอง เชื่อไหมว่าคนที่อยากจะแข่งกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานหรือรอบข้างหรือสังคมของคุณนะคะ เนี่ยเขาอะกำลังจะถูกจับโป๊ะด้วยนะคะ เนี่ยเป็นไพ่หลอกหลอนขึ้น เขากลัวนะคะ เขากลัวในสิ่งที่เขาปั้นหน้าปั้นเรื่องใส่ไข่ ต่อหน้าทำเป็นดี ต่อหน้าทำเป็นพูดดีกับคุณลับหลังเอาคุณไปด่า เอาคุณไปนินทาหรือไป discredit นะคะ หรือไปทำร้ายคุณไปขโมยผลงานคุณหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณรู้ไหมว่าเขากำลังกลัว เขากำลังกลัวพลังงานดีๆของคุณค่ะ เพราะสิ่งที่คุณดีเนี่ย คุณดีจากเนื้อแท้เนี่ย ความดีของคุณเนี่ยแหละ มันกำลังทำให้คนถูกจับโป๊ะนะคะ ลับหลังในการเมาท์มอยเนาะ การ discredit การอยากแข่งขันนะคะ หรือเอาคุณไปพูดในทางลบๆนะ สุดท้ายแล้วนะคะ พลังงานของคนอื่นนะคะ เนี่ยไพ่กุญแจปลดล็อกแสงสว่างอิสรภาพนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบอกว่า คุณกำลังจะได้รับความถูกต้องในชีวิตนะคะ คนที่เขา discredit คุณเนาะ คนที่เขาทำให้คุณโดนมองไม่ดีเนี่ย กำลังจะไม่เหลือใครนะคะ เนี่ย โดนหลอกหลอนเลยนะคะ อ่ะ ในขอแจนดูต่อนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มันเป็นพลังงานของคนที่ discredit คุณ ทำให้คุณโดนมองไม่ดี หรืออยากแข่ง อยากแย่ง แล้วมีพลังงานของคนที่เขามองว่าคุณไม่คู่ควรที่จะได้รับอะไรดีๆ สิ่งนั้นมันควรจะเป็นของเขา เชื่อจันไหม บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นของเราทุกอย่างนะคะ ไม่ว่า ร่างกายเราเนี่ยเนาะ วันหนึ่งเราก็ต้องแบบเป็นเถ้าธุลีใช่ไหม พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นของคู่กันนะคะ ตำแหน่งนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นของเราหรือยึดติดได้เลยนะคะ บางคนถ้าเกิดเคยทำงานในองค์กรเนาะ คุณอาจจะผ่านจุดที่แบบว่าเปลี่ยนเจ้านายมาแล้วแบบหลายยุคหลายสมัยด้วยก็มีนะ เชื่อไหมว่าการที่เขาอยากจะ discredit พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยดูสิจันสับไพ่ ไพ่ ไพ่เขาอยุติธรรมนะ แต่ไพ่คุณเนี่ยเป็นไพ่ยุติธรรม นะคะ ดูเอามาดูแบบว่าใกล้ๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยพลังงานแตกต่างกันเลยนะคะ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมค่ะ ใครก็ตามนะคะที่ประสงค์ร้ายพี่ๆเพื่อนๆเนาะ สร้างศัตรูนะ เขาอะจะไม่มีทางทำร้ายหรือทำพิษพี่ๆเพื่อนๆได้อีกแล้วนะ เพราะว่าคนรอบข้างนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะกำลังคืนทวงความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นเด็กคนนี้ยืนไหม เป็นพลังงานของความยุติธรรมนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณโดนใส่ร้ายป้ายสีเนาะ โดนทำให้ชีวิตคุณแย่ คุณเหนื่อย คุณยากนะคะ จากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วนะคะ เขาจะทำได้แค่ลับหลังของคุณแค่นั้นแหละ แต่ว่าจะไม่สามารถมาทำร้ายจิตใจหรือบั่นทอนอะไรพี่ๆเพื่อนๆได้อีกเลยนะ แล้วผู้คนก็จะเริ่มเห็นแล้วด้วยว่าคุณเป็นคนดีจากเนื้อแท้นะคะ เนี่ยกำลังจะได้รับการร่วมมือสนับสนุนที่ดีขึ้นด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวนะคะ ใครก็ตามที่เคยคิดร้ายคิดไม่ดีกับพี่ๆเพื่อนๆน่ะ เขาก็จะมองพี่ๆเพื่อนๆดีขึ้นด้วย หรือแม้กระทั่งคนรักที่เคยคิดไม่ดีนะคะ เป็นพลังงานของการเชื่อมต่อนะคะ และการร่วมมือนะคะ เนี่ย จะเห็นคนในครอบครัวจะเห็นความสำคัญของพี่ๆเพื่อนๆมากขึ้นค่ะ หรือแม้กระทั่งคนในที่ทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าคุณนะนอกจากเป็นคนดีในเนื้อแท้แล้วนะ คนที่เขาแบบคิดร้ายกับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเอาอะไรไปพูดที่มันเกินจริงเนี่ยนะ discredit คุณเนี่ยเขากำลังจะได้รับในสิ่งที่เขาจะได้รับ เราไม่ต้องพูดนะว่าเขาจะได้รับอะไรนะคะ เป็นพลังงานของการหลอกหลอน กลัวนะคะ บางคนนะ บางคนกลัวที่จะ บางคนกลัวที่จะคนอื่นจะรู้อะว่าแบบ ว่าเขาโกหกอะว่าเขาปั้นเรื่องอะเขากลัวนะ เพราะว่าจริงๆแล้วพลังงานของคุณเนี่ยคุณเป็นผู้สร้างคุณเป็นผู้ให้ คุณใจดีมากนะคะ มีแต่การแบ่งปันมีแต่ไพ่ของความเมตตาขึ้นจันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพลังงานของพระโพธิสัตว์กวนอิมถึงขึ้นกับพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านมาชมคลิปของแจนในวันนี้นะคะ เขาว่าเห็นคุณน่ะแล้วเขาไม่พอใจนะคะ มีพลังงานของคนไม่พอใจว่าทำไมสิ่งดีๆมันจะต้องถาโถมเข้ามาในชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆทำไมสิ่งดีๆเหล่านี้มันไม่มันมันควรจะเป็นของเขาแต่ทำไมมันถึงกลับมาเป็นของคุณ แต่ฟังแล้วนะคะ อย่าคิดมากเนาะ อันนี้เราแค่ฟังเฉยๆเนาะ แบบว่าจะได้รู้นะคะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงอาจารย์เชื่อเสมอค่ะว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมแน่นอนนะคะ คุณงามความดีอ่ะ คุณสร้างไว้เถอะนะคะ ใครไม่เห็นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นนะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ใครก็ตามถ้าเกิดทำงานประจำนะคะ คุณมีโอกาสจะก้าวหน้าประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งพี่ๆเพื่อนๆทำงานอาชีพค้าขายนะ ก็จะประสบความสำเร็จด้วย หากล้างข้างๆ บริเวณข้างๆ หรือคนในองค์กรหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เขาอะทำร้ายพี่ๆเพื่อนๆอะหวังจะให้พี่ๆเพื่อนๆหมดเนื้อหมดเนื้อหมดตัวหรือพังนะคะ เขาทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะคะ พลังงานนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง และแถมนะคะ ยังจะมีมิตรสหายดีๆ บริวารดีๆอะที่เขารักพี่ๆเพื่อนๆ และช่วยเหลือพี่ๆเพื่อนๆเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ส่วนตัวเขานะคะ จะเจอความปั่นป่วน บางคนนั้นในครอบครัวเขาอาจจะกำลังเจอปัญหามากมายถาโถมเต็มไปหมดเนาะ บางทีเราอาจจะไม่รู้หรอกนะคะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้เล่า เขาอาจจะไม่ได้โพสต์ใช่ไหม แต่ว่าเขากำลังเจอนะคะ บางคนนะพี่น้องนะบ้านแตกสาแหรกขาดนะไปกันคนละทิศคนละทางเลยก็มีนะคะ ล่มสลายใช่ค่ะ เขาหวังสิ่งใดกับคุณ เขาจะได้สิ่งนั้น ถ้าเขาหวังจะให้ชีวิตคุณพัง เขาจะได้สิ่งนั้น ถ้าเขาหวังจะให้คุณหมดเนื้อหมดตัว เขาก็มีโอกาสจะได้สิ่งนั้น ส่วนตัวเรานะคะ ยกโทษโอโหสิกรรม ตัดเวรตัดกรรมไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ จะได้ไม่มีบาปมีกรรมแบบติดเนื้อติดตัวกันอีกนะคะ จะได้ไม่ต้องติดกันไปในภพชาติหน้านะคะ หมดสิ้นเวรกรรมต่อกันในชาตินี้นะคะ ในขอจันดูพลังงานต่อนะคะ แล้วจะเป็นยังไงอีกคะ นี่ไง คุณตาสว่างแล้ว คุณรู้แล้วนะคะ ว่าคนที่เข้ามาหาคุณในชีวิตคุณเป็นคนดีหรือเป็นคนร้าย ใครที่เป็นคนที่ดี ใครที่เป็นคนคิดร้าย หรือแม้กระทั่งพลังงานของคนอื่นๆรอบตัวคุณนะคะเนี่ย ที่คนคนนี้หรือเธอคนนี้หรือผู้ผู้ชายคนนี้นะคะ เคยไป discredit นะ หรือกลุ่มคนตรงนี้ที่เคยไป discredit พี่ๆเพื่อนๆนะ เชื่อไหมว่าพลังงานของกลุ่มคนนะคะ มวลมนุษย์หรือว่าผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณหรือบริวารรอบตัวคุณหรือคนในครอบครัวเนี่ยเริ่มรู้แล้วนะคะว่าคุณเป็นคนดีนะคะเพราะมันเป็นไพ่ตาสว่างขึ้นนะคะ หลังจากนี้นะเขาไม่มีทาง discredit พี่ๆเพื่อนๆได้แล้วนะคะใครก็ตามที่โดนเขากดเอาไว้นะคะไม่ให้เติบโตไม่ให้เจริญงอกงามไม่ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจะได้รับในสิ่งตรงกันข้ามคุณจะเด่นจะดังมากค่ะเพราะว่าคุณเน่ะเป็นผู้ที่ รู้จักเอาตัวรอดนะคะคุณเป็นคนพลิกแพลงเก่งด้วยค่ะนะคะที่ผ่านมาเนี่ยนะเจอเขาทำอะไรให้เหนื่อยให้ยากชีวิตนะคุณน่ะต้องหาทางอะเอาตัวรอดหรือหนีรอดมาให้ได้ในแต่ละวันแล้วคุณเก่งมากนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านน่ะเนี่ยน่าจะคอยเป็น back backup และช่วยเหลือพี่ๆเพื่อนๆอยู่นะคะและเป็นไพ่คว้าชัยนะคะของมีค่า คุณเป็นของมีค่าค่ะ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรักคุณมากนะคะคุณเป็นของมีค่ามากๆนะคะและหลังจากนี้นะคะใครก็ตามที่ discredit พี่ๆเพื่อนๆไม่สามารถทำอะไรอันตรายได้แล้วคนรอบข้างหรือใครก็ตามที่ไม่ประสงค์ร้ายนะคะทำอะไรไม่ได้แล้วหลังจากนี้ชีวิตคุณจะเด่นจะดังมีโอกาสคว้าชัยด้วยนะคะงานหรือสิ่งที่คุณทำนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากมายและเป็นไพ่ตาสว่างขึ้นผู้คนนะคะหรือแม้กระทั่งตัวคุณเนี่ยก็รู้หมดแล้วนะคะว่าใครคิดร้ายคิดดีกับคุณและหลังจากนี้นะคะอยากจะมีชีวิตเป็นแบบไหนนะคะคุณเป็นผู้สร้างไพ่เติมแต่งขึ้นใต้สำรับขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะมุ่งมั่นนะคะ มุมานะนะคะสร้างเงินสร้างงานสร้างความสำเร็จนะคะล้มได้ก็ลุกได้นะคะเพราะดวงนี้เป็นดวงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับพลังงานในวันนี้กับหัวข้อที่มีชื่อว่าคุณเป็นคนดีจากเนื้อแท้คนที่ใส่ร้ายคุณกำลังถูกจับโป๊ะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ